เรือมันโคลงเคเกินไปปะเนี่ย
เพื่อนเพื่อนอีกาคุยกับผม
อยู่บนเรือลำเล็กสนุกไหม อยู่ดีๆอีกาก็พูดได้ ฉันมีอะไรจะแนะนำนายอย่างหนึ่งนะ อย่างแรกถ้านายเจอกับเดอเรนแล้วก็ให้อยู่ใกล้บ้านเสมอ และอย่างที่สองจ้องเข้าไปในตาของเร็กเสมอ อย่างที่สามภาพวาดจะบอกวิธีการปลดล็อกให้นายเห็น แล้วทำไมได้ถึงพูดได้กันล่ะเนี่ย และสุดท้ายระวังคลื่นลูกใหญ่
โอ
ข้างหน้าข้างห้น้า
มายิงมาจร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 ิง
ไม่นะ โอ้ ใหญ่มาก
ทำไงอ่ะ
<groans> นี่ฉันอยู่ไหนเนี่ย
พวกเราถูกซัดมาที่เกาะอ่ะ นี่ไม่ใช่เกาะที่เราจะไปนี่
โอ้
เขาบอกว่าห่างออกไปมันมีท่าเรือด้วย
แต่มีท่าเรือ
นี่เรือเราคว่ำอยู่ตรงเนี้ย
เอาล่ะ ตอนนี้ฉันคิดว่าเรือเราน่าจะใช้การไม่ได้แล้วแล้วตอนนี้คลื่นก็ลูกใหญ่มากดูดิโอ้โหคลื่นเด้งมากดรึงดรึงดรึง
อุ้ยเพื่อน
<chuckles>
ว่าไง
มันมีคบเพลิงตามพื้นมาให้เราต้องไปตามคบเพลิงเลยป่ะเนี่ย
เขาบอกว่าเราจะต้องหาเดอเรนฉันไม่รู้ว่าเดอเรนคือใครแต่น่าจะเป็นคนที่สำคัญในเกาะนี้แน่ๆอาจเป็นคนที่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับการทดลองในเกาะนี้นะไปไปไป
เขาคือใครนะ
ไม่แน่เขาอาจจะช่วยเราได้ก็ได้นะ
เฮ้ย
ไปทางซ้ายก็มี
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยหน้ากากอะไรอะ
อุ้ย หัวคนเหรอ
หน้ากากคุณตานี่ หน้าตาอย่างน่ากลัวเลยอะ ซื้อได้ด้วยเอาไว้เก็บเป็นที่ระลึก
โอ้โหใครจะมาลึกอะไรกันอย่างนี้หน้าตาอย่างนี้
เหมือนว่าเขาขายของด้วยนะเนี่ย เอาละ เราเข้าไปในบ้านดีกว่าอีกานั่นพูดจาแปลกๆเนาะเขาบอกว่าถ้าเราเจอเจอเรนเราจะต้องอยู่ใกล้บ้านเสมอ
เฮ้ยแต่เอาจริงๆนะอีกามันแปลกตั้งแต่พูดได้แล้วล่ะ
บ้านนี้เหรอ
เอ้ย บ้านเปิดเฮ้ย
อุ้ย
นั่นนายเป็นใครอะ เฮ้ย นี่นายไม่ควรมาที่นี่นะ ไม่ใช่ว่าเดินไปไหนมาไหนก็ได้จะไปไหนก็ไปไปเฮ้ยเดี๋ยว พวกเราต้องการ
เอ้า
เรามาขอความช่วยเหลือ
ความช่วยเหลือ ตอนนี้พวกเราเรืออับปางอยู่ข้างนอกอะได้โปรดว้ายเฮ้ยฉันบอกแกแล้วไงว่าให้ไปไหนก็ไปอย่ามาพูดให้ฉันซ้ำสองอีกรอบนะฉันไม่อยากพูดซ้ำ
อุ้ย
พี่กีด นายนี่
ลองละ
เอ้ยครั้งที่สามนี่ไม่ควรนะ
เฮ้ยเฮ้ย เอาอีกแล้วเหรอเอาถ้าอยากเข้ามาแล้วก็เข้ามาเลยมา เฮ้ย พี่กิตแน่ใจเหรอว่าครั้งนี้เราจะเข้าไปได้อะ
เอาก็เขาเชิญแล้วไง
เอาเป็นว่าฉันจะคิดว่านายเป็นแขกแล้วกันเข้ามาเลย
อ้าว
ลูกชายของฉันเนี่ยตายในกระท่อมนี้แหละเมื่อปีก่อนแต่ฉันยังได้ยินเสียงเขาอยู่เลยนะพวกนายก็ตั้งใจฟังให้ดีๆล่ะเฮ้ย ก่อนอื่นเนี่ยพรุ่งนี้ฉันอยากให้นายช่วยอะไรหน่อยช่วยไปแถวแถวกระท่อมนี่แหละพอฉันยกมือชี้ขึ้นนายคงรู้ว่าต้องไปไหนตามไปและตอนนี้พวกนายไปพักเถอะ
อ้าวเราพักที่ไหนในนี้เหรอ
โอเค
ให้ผมพักในนี้หรือพักที่ไหน
เราเชื่อเขาได้ใช่ไหม
ถ้าเราอยากจะพักที่นี่เราก็ต้องช่วยเขาสินะไปเถอะจุ๊บแจง
อืม
โอเค
ลุงก็ถอยดิ
อ้าวผมติดลุงอะ
แล้วอยู่ดีๆก็บอกว่าถ้าได้ยินเสียงลูกชายคือลูกชายตายไปแล้วเมื่อปีที่แล้วโอเค ดูจากสภาพแล้วลูกชายของลุงเนี่ยก็น่าจะแก่พอๆกันเลยนี่คือภาพที่พวกเขาเนี่ยนั่งแคมป์ไฟแล้วก็ปิ้งมัชเมลโล่
โอ้ลูกชายลุงก็จับปลามาได้ 2ตัวนะ
อ้อ
นี่เขามีแบบเก็บลูกมะพร้าวด้วย8 อัน แล้วนี่อะไรเนี่ย ลูกชายเนี่ยทำการสร้างบ้านที่นี่ ด้วยตัวเอง รีบขึ้นเตียงนอนเถอะตอนนี้มันดึกแล้ว
ก็ได้
ตอนเช้าฉันคิดว่าลุงน่าจะมีอะไรให้เราทำเยอะ
อ้าว
อุ๊ย
อุ๊ย
โอ้ย เฮ้ นอนสบายไหมโอ้ย เฮ้ย
อะไรอะ
อะไรอะ
ฉันฝันไม่ค่อยดีเลยฉันฝันว่าคุณลุงมีหลายหน้าหลายตามีหลายคนด้วยอะ
เออ แล้วทำไมเรามาอยู่ห้องใต้หลังคาล่ะเนี่ย
ไม่รู้สิคุณลุงอาจจะอุ้มเรามาที่ห้องใต้หลังคาก็ได้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เพื่อนดู กุญแจดูกุญแจนี้ดิ
แต่กุญแจต้องใช้รหัสผ่านนะฉันไม่มีรหัสผ่านเลยด้วยซ้ำ
อ้าว
มันก็ไม่มีอะ เราต้องหาเปล่าเนี่ย
โอเคงั้นตอนนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วคุณลุงบอกว่าถ้าตอนเช้าเนี่ยเขาจะให้เราไปหาของอะไรบางอย่าง เราลงไปข้างล่างกันดีกว่า
โอเค
เปล่า
สวัสดีครับคุณลุงเอ้าลุงไม่อยู่แล้วอะ
ลุงไปไหนอะ
ต้องหาอะไรครับ
จำได้ไหมว่าอีกาเคยบอกพวกเราว่าภาพเนี่ยอาจเป็นปริศนาบางทีเราอาจจะต้องเก็บมะพร้าว8 ลูกเหมือนในรูปนี้หรือเปล่าเนี่ยดูดิ
สังเกตดีๆแต่ละรูปมีตัวเลข8
ฮะ8
เออ จริงด้วย
3
โอ้จริง
8 3 6 2
โอเคใช่เลย
โอ้
นี่ไง
ได้มีดด้วย
อุ๊ยมีด
มีกระดาษอะไรก็ไม่รู้ข้างในอ่ะ อ๋อมีดห่อกระดาษ งั้นตอนนี้เราก็มีอาวุธไว้ใช้สำหรับเวลามีอันตรายแล้วนะ ในกระดาษนี้น่าจะเป็นของลูกชายของคุณลุงเขาเขียนว่า
อืม
พ่อไม่ใช่ผู้ชายแบบที่ฉันคิดแต่ละวันเขาจมลึกกับความบ้าคลั่งมากขึ้นเรื่อยๆ เขาบอกว่ารักฉันแต่เขากลับใช้ความรุนแรงมากขึ้นเขาบอกว่าเขาเห็นสัตว์ประหลาดเมื่อมองมาที่ฉันฉันไม่เข้าใจเลยเขาเป็นหมอผู้หลงใหลการทดลองเหนือธรรมชาติแต่เขากลับปฏิเสธที่จะอธิบายและตอนนี้สุนัขที่บ้านก็หายไปกรงของมันว่างเปล่าตอนนี้ฉันกลัวฉันกลัวเขาเหลือเกิน
ไอ้ลุง แกจะทำอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หมาแมว
หรือว่าเขาเอาหมาไปทดลองเหรอน่ากลัว
เออ แต่รายต่อไปไม่น่าจะใช่หมาแล้วนะ
ทดลองอะไร
เพราะหมาหมดก่อนแล้วน่าจะเป็นพวกเราอะ
ฉันลองออกไปดูข้างนอกดูดีกว่านะ ตอนนี้เนี่ยบรรยากาศด้านนอกมองอะไรแทบไม่เห็นเลย เราลองออกไปดูรอบๆดีไหมเอ้ย
คบเพลิง
กระดาษ
ฉันถือมีดแล้ว
อ๋อไม่ใช่นี่มันขั้นบันไดไปโทษฉันนึกว่ากระดาษ
ได้ดูแผนที่ได้นะกด M
รอบๆตรงนี้เนี่ยเหมือนว่ามันเป็นเกาะแบบเล็กมากๆเลยนะทุกคน
อืม
มีที่สำหรับตกปลามีที่ที่เราเรืออับปางมาแล้วก็อีกฝั่งนึงเห็นไหมที่เป็นกระท่อมอ่ะตรงนั้นคืออะไรอ่ะ
ในแผนที่มันมีหมึกมีใครขยับ
มันมีคนกำลังเดินอยู่อะเพื่อน อยู่ฝั่งนู้นน่ะไปดูไหม?
ฮะ เฮ้ยจริง
ในแผนที่อะดูดิ
โอเคโอเคเห็นอยู่ มีใครอยู่บ้างไหมครับ
คุณลุง
เฮ้ย คนที่เดินอยู่คือคุณลุงจริงๆด้วย
มาคุยกับลุงไปคุยกับลุงให้เราทำอะไร
ลุง
ลุงครับโอ้ย ตอนนี้มันหนาวมากๆเลยนะแล้วมันก็น่ากลัวมากด้วยละไปที่กองไฟแล้วจุดไฟขึ้นสิคบไฟที่ใช้อยู่น่ะบางทีมันอาจจะทำให้นายอบอุ่นไม่ได้นะ
เฮ้ยทุกคน
อุ่นไม่
ว่าไง
ฉันได้ยินเสียงร้องไห้มาจากบ้านของเล็ก
พอ
หา
เอ้า
เนี่ย
เร็กนี่คือบ้านหมาใช่ไหมเนี่ยนี่ไงบ้านหมา
โอ้โฮ
อู้ยังใหญ่อยู่เลย
ตอนนี้เร็กไม่อยากเล่นกับเรา
มันมีเพื่อนเล่นอยู่มั้งได้ยินเสียงเพื่อนมันร้องไห้ด้วยอะ
โอเคงั้นไปหาแคมป์ไฟกัน
เอางี้ คุณลุงอะบอกว่าให้เราไปจุดแคมป์ไฟเพื่อสร้างความอบอุ่นก่อนไปเถอะ
อุ้ยนายกด M ดูดิมีมือชี้ในแผนที่ด้วย
อุ้ย โอเคแคมป์ไฟอยู่ตรงนั้นนะถ้าอย่างนั้นพวกเราไป
มือลุงเหรอ
ลุงเขาชี้บอกตำแหน่งเลยเราจะได้ไม่ไปผิดที่ไงก็ดีจะตาย
อ๋อโอเค
จำคำที่อีกาบอกได้ไหมทุกคนเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเจอเร็กเราต้องจ้องตาเขาไว้
ใช่ฉันจุดแล้วนะ
อ๋อ
ฉันจุดไฟเรียบร้อยแล้ว
โอเค
เฮ้ยบรรยากาศก็ดูดีขึ้นนะอบอุ่นขึ้นเยอะเลยอ่ะ
เออตรงนั้นจุดตกปลาเหรอ
มีที่สำหรับตกปลาด้วย
ว้า
อยากตกปลาจังเลยนะลองไปดูกันดีกว่า
ตั้งแต่เรามานี่ลุงไม่ให้เรากินอะไรเลยเนาะเราต้องตกปลากินเองแล้วล่ะมั้งฉันว่า
หุ้ย นี่คืออะไรอ่ะ
อืม
ทุกคนมาดูนี่ดิ นิ้วเหรอ
อะไรอะ
อะไรอะ
นี่
โครงกระดูกหรือเปล่า
อืม
ไม่รู้ โอ้ฝั่งนี้เป็นบ่อตกปลาของลุง
จริงด้วย
แล้วก็มีกระเป๋าด้วย เราสามารถซื้อกระเป๋าได้นะ
กระเป๋าหน้าตาแปลกๆเพื่อนนายซื้ออีกเหรอ
จุดไฟเรียบร้อยแล้วพวกเรากลับไปข้างจุ๊บแจงจะตกปลาเหรอ
พยายามอยู่มันไม่เห็นตกได้เลยมั่ว
เอาจุ๊บแจงได้คันเบ็ดจากไหนอ่ะ
ที่เราก็หยิบมาไงตรงเนี้ย
อ๋ออ๋อตรงนี้อ๋อเก็บไว้ก่อน
โอเค
แล้วเรากลับไปหาลุงไหมเพื่อน เราบอกลุงว่าจุดไฟเรียบร้อยแล้ว
ปะ
อืม
กลับไปหาลุงกันดีกว่า
ลุง
ลุง
เรามาแล้ว
ลุงครับ อยู่ไหนเนี่ยลุงอุ้ย
ลุงอยู่ข้างบ้านอยู่เลยอะ
บรรยากาศดูไม่สู้ดีเลยแฮะลุงเดินรอบๆบ้านแล้วก็ถือคบไฟอ่ะฉันไม่รู้ว่าเขากำลังตามหาอะไรอยู่
เฮ้ยไม่ได้มีแค่บ้านเล็กนะเนี่ย
เขาหาลูกเขาหรือเปล่า
เฮ้ยนี่ ลุงอยู่นี่
ลุงครับ
ลุงครับนี่พวกเธอถ้าว่างๆแล้วก็ทำไมไม่ไปตกปลาที่ตรงนั้นล่ะฝั่งตะวันตกมีปลาเยอะเลยนะได้ปลามาสักตัวก็คงได้กินในคืนนี้
เพื่อนจะวิ่งกลับมาตรงนู้นเลยเพื่อน
ให้เราตกด้วย
เออฉันลืมบอกไปถ้าเกิดว่าปลามันพูดได้ก็โยนมันทิ้งไปนะ ฮะ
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 มีปลาพูดได้ด้วยเหรอ เฮ้ย
ลุงน่าจะประสาทกลับนะฉันว่าปลาบ้าอะไรพูดได้
มันจะ
อย่างที่จดหมายบอกเลยว่าลุงเริ่มแปลกๆอ่ะ
เออ
แล้วเขาก็ชอบใช้ความรุนแรงด้วยบางทีเขาอาจจะทุบตีตัวเองจนสมองเลอะเลือนก็ได้นะ วันนี้เราจะได้มีปลากินจุดไฟแล้วก็เอาปลาไปย่างเนาะ
มา นั่งเลย นั่งเลย
โอ้โฮเพื่อนตกยากเหมือนกันนะเนี่ย
ในบ่อนี่มันก็ปลาเยอะอยู่นะจุ๊บแจง
แต่เมื่อกี้ฉันตกมาแล้วนะเหมือนปลามันขึ้นมาแล้วมันไปไหนไม่รู้อะหรือนายดูหลังกางเกงฉันดิมีไหม
ไม่มี ไปเหน็บไว้ตรงไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันแฮะ ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
โอเคตกเรียบร้อยละไป
ว้าย
อะไรอะจุ๊บแจง
อะไรอะ
ฉันเจอคนมันอยู่ตรงนี้
ฮะ
เนี่ย
โอ้ ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย เกิดอะไรขึ้นล่ะครับเฮ้ย อะไรอะดูคนนี้ดิเขามีเลือดเต็มตัวเลย ฉันคุยกับเขาไม่ได้อะ เราไม่มีเครื่องมือสำหรับช่วยเขาอะ เฮ้ย
เรา
เราใช้
อ้าว
ช่วยเขายังไงอะ
มีดเอ้า
ต้องใช้เครื่องมือเลยด้วยเหรอคุยกับคนน่ะ
เพื่อน
ฮะ
เมื่อกี้ฉันเอามีด แล้วฉันก็ฆ่าเขาไปเรียบร้อยแล้ว
อ้าว
อันนั้นคือการช่วยเหลือเขาเหรอ
โอ้ไม่ฉันกดมีดฉันก็เลยแทงเขาอะไม
เอาจ่ริงๆนะเพื่อนมันคงไม่มีวิธีไหนที่ดีกว่าปลดปล่อยเขาแล้วล่ะฉันว่า
แต่เขาดูทรมานมากนะร่างกายเขาดูเหมือนโดนทุบตีจนเลือดทั้งตัว ฝนตกหนักแล้วเอาปลาไปให้ลุงดีกว่า
อืม
แล้วทุกคนอย่าบอกเรื่องนี้กับลุงนะฉันว่า
เราจะบอกลุงไหม
ไม่บอกเงียบกริบ
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรบอกใครอะจุ๊บแจงเอาปลาไปให้ลุงเลย
โอเค ลุง
นี่พวกนายไปเดินไปที่ชายหาดหน่อยเหรอที่ชายหาดอะนะมีโคโคนัทแสนอร่อยด้วยนะ บางทีพวกนายอาจจะได้ลูกใหญ่ๆเบิ่มๆเลยที่นั่นน่ะหวานฉ่ำสุดๆเลยล่ะ โอเค ลุงบอก request ขอ5 ลูกนะ
เนี่ยเหรอ
โอ้ยลูกอย่างใหญ่
เนี่ยนะ
ใหญ่จริง
ใหญ่จริงได้แล้ว1 2พี่กิจเก็บยัง
นี่ 1 3
เดี๋ยวนะ
มีอีกไหม
ครบ
อ่า
เรียบร้อยครบ5ไหนๆพวกนายก็ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วงั้นไปเอาขวานนี่ไปตัดต้นไม้มาให้ฉันหน่อยนะเฮ้ยฉันอยู่ข้างนอกนี่นานเหลือเกินหนาวจังเลย ตัดไม้ตัดไม้
โอ้โฮเสียงตัด
เรียบร้อย
ได้ไหม
ได้ละ
โอเค
โอเค
ไปหาลุงต่อ
โอ้ยพวกนายคงเหนื่อยแล้วสินะฉันเห็นจากดวงตาของนายถ้าอย่างนั้นล่ะไปพักผ่อนซะเถอะ โอเคครับเจอกันตอนเช้านะครับลุง
วันที่สาม
วันที่3อุ้ย
เอ๊ะ
หึ
เฮ้ย เช้าสดใสมากแต่ เดี๋ยวนะทำ
ฉันฝันเหรอ
ไมกราฟิกมันเหลี่ยมจัง เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
กราฟิกแปลก
นั่นน่ะดิเราฝันหรือเปล่าเนี่ย
นั่นน่ะดิ นายเป็นใครเหรอไอเหลี่ยม
ไอ้เหลี่ยมยาว
อุ้ย
นายได้ยินพวกเราไหม
ๆโอ้แสงมันจ้ามาก
ว้ายเฮ้ย
อุ้ย
ว้าย
หัวกะโหลก
อะไรอ่ะ โอ้โหย
เดี๋ยวนะ เพื่อนทำไมแขนเราเป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ย
อุ้ยแขนเป็นไรอ่ะ
จริง ฮะ
เฮ้ย
เมื่อประตูเปิดออกถึงเวลาที่เร็กจะเล่นแล้ว เร็ก
ไอ้ Rex มา
ให้ตายเถอะ
มันมากินแขนเราเหรอ
ไม่รู้อะ
พวกเราแขนโดนลอกหนังไปแล้วคนละข้างอะนี่ต้องเป็นฝีมือลุงแน่ๆเลย
แขนเป็นซาลามี่เลย
แล้วไอ้เร็กเนี่ยมันอะไรกัน ลุงอยู่ไหนครับพวกเราต้องการความช่วยเหลือเอ้ยโอ้โห ชิวเลยนะลุงนะ
โอ้โหนั่งชิว
ลุงครับลุงมาทำอะไรข้างนอกเนี่ยฝนฟ้าก็ตกขนาดนี้ไม่กลัวฟ้าผ่าเหรอครับลุง โอ้ยเมื่อคืนนี้เนี่ยไฟไหม้มันไม่นานเท่าไหร่นะแต่ครั้งนี้ฉันอยากให้มันติดนานๆหน่อยไปจุดไฟอีกกองหน่อยสิ
เพื่อนเพื่อนใครอะ หลังนายอะ
จะคิดว่าน่าจะเป็นเร็กนะ
มันเดินอยู่ตรงนั้นน่ะเพื่อน
เรา ต้องจ้องตา
มันคือสัตว์เลี้ยงลุงเหรอครับใช่มันเป็นสัตว์เลี้ยงของฉันเองเฮ้ย ดูบนหลังคาดิอีกา
โห
เพื่อน มันจะเดินมาหาเราไอ้เล็กอะ
ระวังตัวด้วยนะ ฉันคิดว่าถ้าเราจ้องตามันไว้ตามที่อีกาบอกมันน่าจะไม่ทำอะไรเรา มองมันเรื่อยๆมองมันเรื่อยๆอย่าละสายตา
แน่ใจนะ
เล็ก เด็กดี
เด็กดีนะเด็กดี โอเคเรียบร้อยแล้วกลับไปหาลุงกันดีกว่า หน้าเหมือนคนหัวเหมือนกวางตัวเหมือนคนหน้าเหมือนหมา
อ๋อตัวอะไรกันเนี่ย
ตัวอะไรกันแน่เนี่ย
ไม่รู้ โอ้พวกเธอใช้ของที่นายเอามาหมดแล้วสินะซุปที่อยู่ในบ้านเนี่ยกินได้เลยกินเข้าไปเยอะๆเลยนะมันยังอุ่นอยู่นะ แม่บ้านของลุงอ่ะบอกว่าทั้งปลาแล้วก็โคโค่นัทที่พวกเราหามาเขาเอามาทำซุปให้พวกเรากินแล้วไง หุยแบบนี้ก็ดีเราจะได้ไม่ต้องทำอาหารเองว่าแต่ซุปอยู่ไหนอะ
อ๋อ
เนี่ยเป็นหม้อเลยเนี่ย
โหจานพร้อมเลย
ฉันเอาจานที่หนึ่งนะพนายจานไหนก็เอาไปเลย
ผมจานสองอ่ะสวบแล้ว
โอ้ฉันเกือบลืมไปฉันเกือบลืมของไปในกระท่อมนะชั้นล่างมันเป็นขวดฝาสีส้มนายไปเอามาให้หน่อยสิแต่ว่านายอย่าแตะต้องอะไรอย่างอื่นด้วยเข้าใจไหม โอ้โหยิ่งพูดยิ่งอยากแตะเลย
ทางนี้เหรอทางอีกาได้เหรอ
ฝั่งนู้นเหรอ ใช่ เนี่ยน่าจะกระท่อมหลังเนี้ยแหละ
ใช่ เขาบอกว่ามันอยู่ชั้นล่างนะ
ใช่เลยเนี่ย
เราลอง
เฮ้ยแขน
ฮะ
ฮะ
เนี่ยแขนนายอยู่ไม่เห็นแขนเหรอ
แขนใครอะ
แขน ใคร ไหนอะ
เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังนายหันหลังมานี่อยู่
เนี่ย
ว้าย
ก้ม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 
ฉันไม่เห็นมาก่อนเมื่อกี้ฉันเหยียบเลยอะนี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย
ไอ้เล็กมันมา
เฮ้ยจ้องมันไว้ เด็กดีเด็กดีพวกไหนจ้องมันไว้นะเดี๋ยวฉันเปิดประตูก่อน โอเคประตูเปิดได้ประตูเปิดได้
เออ
โอ้ยด้านในตรงนี้เหมือนมีห้องใต้ดินจริงๆด้วยแฮะ
ปิดตูปิดตูปิดตู
ปิดประตูได้ไหม
อย่าเข้ามานะไอ้เล็ก
โอเคเปิดประตูตรงนี้ได้ลงไปที่ห้องใต้ดินกัน ลุงบอกว่าให้หาขวดใช่ไหม ขวดมีฝาสีส้ม
ขวดฝาสีส้ม
ว้ายตกใจหมด
เขากว้างเหรอ
ตรงนี้มีหัวกวางอ่ะเพื่อน ด้านล่างตรงนี้แปลกจังเลยมีทั้งโซ่เก้าอี้แล้วก็มีถังอะไรไม่รู้เต็มไปหมด
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
แฮะโอแวโอแว นี่มันเด็กนี่
เฮ้ยหมีข้างหลังหลังนายหมี
มันยังร้องอยู่เลยอะแต่หนังหายไปหมด ตรงไหนคือหมีนะ
หัวหมีไปเริ่มเลย
อันนี้คืออะไรอะ ตุ๊กตา น่ากลัวน่ากลัว
ทำไมที่นี่มันมีแต่เรื่องอะไรประหลาดๆไอ้ลุงนี่มันทำอะไรกันแน่เนี่ย
โอ้ย
ฉันไม่รู้ มีทีวีด้วยตรงเนี้ย นี่เหรอกระป๋องสีส้มที่ลุงบอก
ว้ายว้าย
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะ
เสียงเอ้ยเฮ้ย นี่มันคือตัวเดียวกับที่เราเห็นในฝันไม่ใช่เหรอ
อุ้ย
เฮ้ยทุกคน
ไปไหนอะ
หนีหนี
ไปแล้ว
หนีไปหนีไปหนีไป จุ๊บแจงกลับไปทางเดิม
หนีหนีหนี
เธอจำทางเดิมได้ใช่ไหมเธอจำทางเดิมได้ไหม
จำไม่ได้ฉันจำไม่ได้
แล้วเธอเดินไปไหนอะตอนนี้เธอเดินไปไหนแล้ว
เอ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไป
เค
เอา
ไหนมา
เอา เอา
ลุง
ไอตัวที่เป็นกระหล่อมกล่องนั่นอะมันคือตัวที่เราเห็นในฝันถูกไหม
ขึ้นมา ใช่
ใช่
รีบกลับไปหาลุงเลยเอาไอ้กระป๋องบ้านนี่ให้แล้วเราไปต่อเรือกลับเอ้ยเฮ้ยนึกว่าไอ้ตัว
พี่กิตตายแล้วเหรอ
ไม่ตายไม่ตายเป็นข้าว
นั้นกลับมา ไปเร็ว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 อุ้ย
พี่เล็ก
บางทีมันอาจจะอยากกินแขนที่อยู่ข้างบนนี้ก็ได้เอาลุงเอาไอ้กระป๋องบ้านี่ไป พวกนายได้ยินเสียงนั่นไหมคงไม่หรอกมั้ง อาจจะเป็นแค่ท่อเสียก็ได้อากาศในนี้หนาวจริงๆมีเสียงตลอดเลยขอบคุณที่เอายามาให้ฉันนะพวกนายไปพักผ่อนได้แล้วล่ะ
ลุง
โอ้โห
ลุงเราไม่ได้ยินแค่เสียงเราเห็นเป็นตัวเลยก๊อบแก๊บด้วย
มันขยับด้วยล่ะ พวกนายเนี่ยเพ้อเจ้อจริงๆไปนอนซะ เฮ้ยผ่านมา10 วันเลยเหรอ ฮะ
เอ๋
เกิดอะไรขึ้นอะ
เอ๊ะ
เมื่อหลายปีก่อนที่นี่เคยถูกเป็น ห้องแลบเพื่อคิดค้นยาวิจัยเพื่อรักษาโรค และนั่นแหละทำให้ที่นี่ถูกปิดตาย มันเอาอวัยวะชิ้นส่วนเนื้อ เอ๊ะ ฉันฝันแปลกๆอีกแล้วอะ
เหมือนกัน
แปลกทุกวัน
อืม
10 วันนี่แปลกทุกวัน
นี่พวกเรา ทำไมเหมือนฉันหิวมากเลยอะเหมือนพวกเราหลับไปหลายวันมากๆอะ โอ้ my god ฉันว่านี่มันเป็นกวางหน้าคนจริงๆ พวกนายคิดว่าลูกชายลุงที่หายตัวไปเฮ้ยลูกชายลุงที่หายตัวไป
อุ้ย เอออย่าหันหลังสินายอย่าหันหลังให้มันนายอย่าหันหลังให้มันดิ
มันเป็นกวางหรือเปล่า โอเคกันพวกเรา ไปเติมไฟให้
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
เอ้ยอะไร
มันโดนกับดัก
เอ้าจุ๊บเจ๊ง
เป็นไรไหม
แล้วทำไมลุงถึงวางกับดักไว้ตรงนี้อ่ะโอ้โหกับดักใหญ่มาก
ไม่รู้เจ็บอะดิ
แล้วยังไงดีอะ
แล้วลุงไปอยู่ข้างมันทำไมเนี่ย
นี่ไปจับปลามาสิแต่ถ้ามีแขนแล้วก็เฮ้ยแขนเอามาทำเหยื่อ ก็พูดไว้เฉยๆเพื่อแกเจอในน้ำนะมันจะมีแขนที่ไหนอีกอ่ะมันมีแต่แขนหน้าบ้านทั้งนั้นน่ะ
นี่แขนนี่แขนบ้านข้างว่าข้างบ้านนี่ไง
แต่หน้าบ้านนี่ไงตรงนี้ไงนี่
แขนหน้าบ้าน โอเค ฉันไม่เข้าใจสิ่งที่ลุงพูดเลยลุงบอกว่าถ้าเกิดว่าเราตกโอ้โห
เฮ้ย พี่น้ำ
ตกแล้วได้แขนมาแล้วก็ให้เราทิ้งไปทั้งเบ็ดเลยนะอย่าเอามันขึ้นมา
งั้นนายตกเลยเพื่อน
นายตกเลย
งั้นจะตกให้ เฮ้ยขอให้ได้ปลานะขอให้อย่าได้ดูก
ไม่ ไอ้เล็กมา
โอเคตกแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเพื่อน
เร็วๆ ฉันมองมันอยู่
โอเคเรียบร้อยเอาล่ะตอนนี้ซุปน่าจะได้ที่แล้วไปกินก่อนที่มันจะเย็นนะ
โอ้โหแมงวันหึงเลยเพื่อน
โอ้โฮ เพื่อนดูในหม้อก่อน
เหมือนไอตัวข้างล่างเลยว่ะแก ว่าไง
อืม <chuckles>
กินเถอะลุงจะได้สบายใจอ่ะฉันกินเรียบร้อยละ
เราต้องกินด้วยเหรอ?
บางทีอาจจะเป็นซุปกระดูกวัวก็ได้นะเนี่ยจะเป็นปากวัว
อันหนึ่งแล้วเหลือหนึ่ง
ฉันต้องรีบไปหาลุงแล้วบอกลุงว่าพวกเรากินซุปเสร็จเรียบร้อย ลุงครับพวกเรากินซุปเสร็จแล้ว
ว้าย
อะไรอะ เฮ้ยพวกนายฉันเฝ้าดูนายมาสักพักหนึ่งแล้วดูเหมือนว่านายกับเดเรนจะเข้ากันได้ดีเชียวละ เพื่อว่านายอยากรู้สึกอะไรเกี่ยวกับเขามากขึ้น ลองไปดูเทปในกระท่อมเล็กๆดูสิ แล้วก็อย่าลืมไปที่ชั้นล่างนะอย่าให้เขาเห็นล่ะ <laughs> เพื่อนเทปอยู่นี่
โอ้โ
เห็นไหม
งั้นเรา
ห
เห็นไหม
ดูเลยไหม?
ดูเลยก็ดีตรงนี้มีทีวีพอดีเลย
ไอ้ตรงนั้นมันไม่อยู่แล้วอะ
ถ้าใส่เทป เราสามารถใส่เทปลงไปในทีวีนี้ได้เลยเหรอ
ลองดูดิ
ลองดูนะ พิสดารมากไม่มีเครื่องเล่นด้วยซ้ำ เฮ้ย
อะไรลุงก็ลองอะไรอ่ะ
นี่มันการทดลองของลุงนี่ เอาล่ะนายจะไม่เจ็บไม่ปวดอีกต่อไปแล้ว ฮะ
อุ้ย
อะไรอ่ะ นี่พวกแกมาทำอะไรในนี้เหรอ ฮะ
ฮะ
เสียงอะไรอ่ะเฮ้ยข้างหลังข้างหลังไปในลุง
มันถือขวาน
ลุงไม่มีอะไรหรอกครับ อยู่ในเกาะนี้อยากรู้อยากเห็นมันก็ไม่ช่วยให้นายรอดหรอกนะกลับไปซะก่อนที่ฉันจะเปลี่ยนใจ โอเคครับลุงโอเคโอเคพวกเรากลับเนาะพวกเราไม่รู้ไม่
ไปๆ ๆ
โอ
เราลืมสิ่งที่พวกเรา
เรากลับเรากลับ
้
เห็นหมดแล้ว และคืนนั้นเอง ฮะไอ้บ้านี่ฉันไม่มีหนังแล้ว
อุ้ย ตกใจบ้าเอ้ยพวกนายเองเหรอ
จะเป็น เป็นอะไรเนี่ยหมูสับเหรอ?
ฉันเป็นก้อนเนื้อก้อนหนึ่งอะ
นายเป็นซาลามี่อะที่รออยู่โอ๊ย
เฮ้ เฮ้ย ช่วยด้วย
โอ้ครับมีตัวอะไรอยู่ข้างบนนั้นน่ะ
บนหอประภาคารนั่นมีคนอยู่แล้วมันก็โดนตัวที่อยู่ใต้ดินฆ่าไป
เขาเพิ่งจะเป็นก้อนเนื้อด้วยเหรอ
จริงเขาเพิ่งยังโดนลอกหนังออกอะ ลูกมะพร้าวเหมือนหัวกะโหลกเลยฉันตกใจมาก
ไม่เหมือนหัวกะโหลกเพื่อนมันคือหัวกะโหลก
ไปพวกเรา ฮะ
มันหัวกะโหลก
ใช่เหรอ
เพื่อนเราเจอแล้ว
นี่ไง เฮ้ย
คนที่ตกลงมา
มีคนตกลงมามากกว่า1 คน โอ้โห
โอ้ no
แล้วซากศพนี่เป็นอะไรอะพวกเขาโดนลอกหนังไปหมดทุกคนเลย
เมื่อกี้ผมเดินมาเจอขาคน
ฮะ เจออีกแล้วเหรอ
ใช่แถวมะพร้าวแถวมะพร้าวอ่ะ
ไอเร็กหายไปแล้วตอนนี้ฉันไม่เจอลุงด้วยซ้ำอ่ะ
อุ้ยเลือด
หู เลือดนี่มันมาจากไหนเนี่ย ฉันคงไม่ตามหาแหล่งที่มาของเลือดนี้นะฉันขอออกไปจากประตูทางออกเลยได้เปล่า
ฉันไปด้วย
ว้าย
ว้าย
อุ้ย
ศพมันตกลงมา
โอ้ no
เพื่อจะไขประตูทางออกนะ
ไปเลย
ไข่เลย
เรียบร้อยไขแล้ว
ไปโอ้โฮใครวะน่ะ
โอ้ โห มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย
เฮ้ยในห้องยังไงเป็นห้องวิดีโออ่ะ
นี่มัน หุ่นยนต์เหรอ มีหุ่นยนต์ที่ถูกเอาหนังไปใส่อ่ะ หรือนี่คือ
มีคนด้วยนี่เขายังไม่ตายนี่
ฮะ ฉันคงไปไหนต่อไม่ได้แล้วเพื่อนเพราะว่าตอนนี้เขาหักขาฉันเขากลัวว่าฉันจะหนีต่อไป พวกนายต้องหนีนายต้องหาไม้หาตะปูเพื่อซ่อมเรือของนายและออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดไม้คงอยู่ข้างบนแน่แต่ฉันอยากรู้ว่าในท่อนี้มันมีอะไร
โอเค
เฮ้ยในท่อนี้ไปต่อได้
ผมคิดว่าเราไปตามทางเอ้ยอะไร
เขาจะเอาร่างกายของพวกเราไปนี่ยังไม่รวมคนอื่นๆมันเอาหนังทุกคนไปหมดแล้วแน่ๆ You lost your name ถ้าเกิดว่าเราถูกทดลองเราจะไม่สามารถที่จะจำชื่อหรือว่าความทรงจำอื่นๆของพวกเราได้อีกเลยจะไม่เป็นตัวเราเอง
หน้าตาเราก็จำไม่ได้แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เฮ้ยแล้วนี่ เฮ้ย
เฮ้ยเปิดได้
เปิดได้เฉย
โอเคมันต้องเปิดแรงแรงหน่อย
ฮัลโหล มีใครอยู่ในนี้อีกไหม
ดีครับ
เราลองสำรวจในท่อนี้ให้ครบก่อนนะเผื่อว่ามีใครยังมีชีวิตอยู่เราจะได้เอาเขาไปด้วยอะ
เอาทางเดียวกัน
แล้วเอ้ยฉันได้ยินเสียงอะไรแตกโอโอ ถึงเวลาแล้วลูกชายถึงเวลาไปหาหนังใหม่แล้วไปเถอะลูกลูกพักมานานแล้วนะจ๊ะ
มาเร็ว
ไปเถอะพวกเรา
ข้างล่างข้าง
รีบไป
ล่าง
ไปไปไป
เถอะ
อะไรอ่ะ
ไป
ข้างหน้านั่นอะไรอะ
เฮ้ยฉันได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงข้างหลัง
โอ้โอ
อะ
ข้างหน้านี่คือ ไอตัวที่มันไหม้เหรอ
ศพ
เราตามลูกศรไปเพื่อนเราตามลูกศรไป
มาๆๆๆ
เราต้องรีบออกไปจากที่นี่
ลูกศรทางนี้เอาทางไหนอ่ะ
เฮ้ย นี่อะไรอะลูกกระตา มีลูกกระตาอยู่ตามทางโอ้โหนี่คือการประดับตกแต่งเหรอเนี่ยออกซ้ายมาเพื่อน
โอเคฉันตามนายไปติดๆ
ตามอยู่ตามอยู่
โอ้ไม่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  นี่มันบ้าไปหมดแล้วฉันเจอประตูอะไรบางอย่างตรงนี้ <gasps>
นี่ไงเราเจอแล้วว้าย
โอ้ย นี่มันตะปู
โอ้โห
ตะปู
ได้ตะปูแล้วเราขาดไม้ เฮ้ย
ต้องไปอีกทางนึงเหรอ
ได้ยินเสียงอะไรไหม เหมือนเป็นเสียงอะไรที่มันแตกหรือว่าพังกระจกอยู่ เฮ้ย นี่อะไรอะโอ้ช่วยด้วย
เสียงอะไรอ่ะ
ช่วยด้วยฉันเจ็บเหลือเกิน เป็นไรเหรอจุ๊บแจง
อ่ะจุ๊บแจงโดนดูดเข้าไปอะ
จุ๊บแจง
ฉันโดนดูดไปด้วย
จุ๊บแจงเธอเกิดได้ไหม
เกิดได้เกิดได้ฉันเกิดแล้วเพื่อน
พวกเราได้ท่อนไม้กับตะปูมาแล้วตอนนี้เราต้องรีบกลับไปที่เรือ
โอเค
โอเค
ลุงมันไม่รู้หรอกว่าเราจะมาทางนี้ เราแค่ตามทางที่มีไฟไปแล้วก็ซ่อมเรือของเราเท่านั้นก็เป็นอันจบ
แล้วเงี้ย
เรือแตกนี่แหละ
นี่ ตะปูพร้อมไม้พร้อม ซ่อม
ตบเลย
นี่นะ ตะปู นี่นะ เรียบร้อย วู้
ไหนเรืออยู่ไหน
เรือ
เรืออยู่นี่เรืออยู่นี่
ขึ้น
ขึ้น
ฉันนั่งแล้วเพื่อนไปวู้
กินมา yes วู
โอ้
้
แล้วเราจะเป็นเนื้อเข้าเมืองเงี้ยเหรอ
ว้าวพวกนายทำได้น่าประทับใจจริงๆส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่รอดกันหรอกนะ นายคงจะอยากกลับบ้านแล้วใช่ไหมล่ะก็ใช่นะสิ
ไปดิ
นายคงทรมานมากพอแล้วใช่ไหม ฉันจะพานายกลับเอง เฮ้ๆเป็นอะไรไปล่ะนายดูมีแผลใจนะทำไมทำหน้าอย่างนั้นไม่ต้องกลัวฉันหรอก เรามาถึงแล้ว
อืม
ก็นั่นแหละเพื่อนๆนี่คือการผจญภัยในเกาะแห่งการทดลองมนุษย์ลอกหนังและเพื่อนๆล่ะคะชอบกันหรือเปล่าสำหรับวันนี้ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนใครกลัวอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายดูแลหนังของตัวเอง
บาย
อุ้ย
ให้ดีด้วยนะ
บาย
สุดท้ายแล้วเราก็กลายเป็นคนบ้าที่อยู่บนท่าเรือแต่ก็ยังดีที่รอดออกมานะทุกคน